ธรรมวุโธวาท หลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2568 ทุกวันนี้เราไม่ได้มีเวลาที่จะได้หายใจเลย ถูกทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส มันบีบบังคับเราอยู่ตลอดเวลา เราได้เข้าใจไหม คำว่ารูปังอนิจจัง รูปเป็นของที่ไม่เที่ยง เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันเป็นของที่อยู่ในรูปนี้เหมือนกัน มันก็ไม่เที่ยงด้วยกัน ฉะนั้น เรามาทำความเข้าใจแค่นี้ ตัวอุปาทานหรือตัวทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส มันก็ควรจะถอยออกไปบ้าง ให้เราพอมีเวลาได้หายใจบ้าง
ในการทำงานในหน้าที่ของตัวเอง ที่รักษาอารามิกวัตร รักษาเสนาสนวัตร รักษายังไง รักษาเสนาสนวัตรนี่รักษายังไง อารามิกวัตรรักษายังไง อันนี้ที่ว่ามันลืมประเพณี มันลืมธรรมเนียมปฏิบัติ ไปหลงไหลอยู่กับอะไร ไปทำอะไรอยู่วันหนึ่ง ทำงานอะไร ถึงเวลากวาดลานวัดต้องหยุดงานอื่น ต้องออกมากวาดลานวัดช่วยกัน มาถูศาลามาทำอะไรต่ออะไรต่างๆ การทำงาน งานหลักกับงานรอง เราเรียกว่างานข้อปฏิบัติ เป็นงานหลักของนักบวช งานอื่นเป็นงานรองหมด การรักษา อาจาริยวัตร รักษาเสนาสนวัตร รักษาอารามิกวัตร และที่ฟังมานี่เข้าใจยังไง เราพูดมาทั้งหมด ถ้าไปอยู่ในสถานที่ไม่มีคนพูดเลย มันจะเป็นยังไง เราพยายามพูดถึงเรื่องประเพณีเรื่องธรรมเนียมปฏิบัติ เราพยายามพูดถึงเรื่องข้อปฏิบัติต่างๆ ในการกำจัดกิเลสส่วนหยาบส่วนกลางส่วนละเอียดเราพยายามพูด ไม่เห็นคุณค่าอะไรเลย มันใช่ ไม่เห็นคุณค่าของการได้ยินได้ฟัง ไม่เห็นคุณค่าของการ ทำหน้าที่พลเมืองศีลธรรม มันใช่เหรอ การทำงานต้องอธิบายได้ อย่างเมื่อวานนี่ เราให้ทดลอง เอาลมไปเป่าเตา เผาบาตรดู แล้วมันเป็นคำอธิบายได้เลย พอเราเป่าขี้เถ้ามันออกไป ขี้เถ้ามันปลิวออกไป ผ่าน ความร้อนมันกระจายออกไปข้างนอก ในตัววัดอุณหภูมิมันลดเลย ลดลงไปแล้วมันไม่ขึ้นอีกเลย มันเป็นคำอธิบายได้ ผมเข้าใจของเราผมนึกว่าเป่าขี้เถ้าออกไปแล้วไฟมันจะลุกแรงขึ้นไม่ใช่ ความร้อนมันตกไปเลย วันนี้เลยไม่ให้เป่าวันนี้เราไปอยู่ที่เตาเผาบาตร ไม่ให้เป่าวันนี้ แค่ฝนตก ตอนฝนตกอุณหภูมิยังลดเลย มันเป็นคำอธิบายได้ทั้งหมด เราเฝ้าสังเกตเราเฝ้าอะไร ในการทำงานในการกำจัด เราต้องกำจัดทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส ไม่ให้มัน พยอง ฟัง มันต้องจับความให้มันถูกกับภาษาที่ใช้ ถ้าเราจับความไม่ถูกกับภาษาที่ใช้ เราไปแปลมันผิด มันเพี้ยนไป พอมันเพี้ยนไปแล้วบัดนี้ มันยาวลง เพราะมันเพี้ยนไป ทุกวันนี้คนฟังเทศน์ฟังอะไรต่ออะไรถึงไม่ได้ผล เพราะเหตุตัวเองเอาทิฏฐิมาเป็นตัวตั้ง เอามานะของตัวเองมาเป็นตัวตั้ง เอาความหลงของตัวเองมาเป็นตัวตั้ง พอศูนย์มันผิด มันก็ไปกันคนละทิศเลย มันหลุดออกไปนอกโลก พอศูนย์มันผิด มันเป็นคำอธิบาย พระเณรเราก็เหมือนกัน ผู้คนทั่วไปก็เหมือนกัน ทุกวันนี้มันเพี้ยน เพราะตัวทิฏฐิ ตัวความหลง มันมาปิดบังจิตใจของตัวเอง ไม่ให้เข้าใจเรื่องสัจธรรม ไม่ให้เข้าใจในเรื่องศีลธรรม เพราะมันถูกตัวอวิชชาเป็นตัวปิดบังทั้งหมด คือ พยายาม ไม่ฟัง ฟังไปแล้วก็ไม่เอาไปปฏิบัติ ธรรมเนียมประเพณีต่างๆ ทั้งๆที่เป็นประเพณีที่เลิศที่ประเสริฐเลิศเลอ ในธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แต่บัดนี้เราไปปิดกั้นตัวของเราเสีย พอเราไปปิดกั้นตัวเราแล้วบัดนี้มันก็ หมด เพราะเราเอาตัวแต่เรามาเป็นตัวตั้ง ไม่ได้เอาธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้ามาเป็นตัวตั้ง อย่างท่านให้พิจารณากรรมฐานห้า ผมขนเล็บฟันหนัง มันก็มีอยู่ทุกคน แต่ทำไมไม่พิจารณา ไปพิจารณาอย่างอื่น ไปเห็นอย่างอื่น ไปเห็นร่างกายว่าเป็นของประเสริฐเลิศเลอ ไปเห็นอย่างอื่น เราก็เลยไม่ได้มาดูของความจริงที่มีอยู่ ขาด จากความเป็นจริงต่างๆ ธรรมเนียมประเพณีอันนั้นก็เลยสาบสูญไป ไม่ใช่ธรรมเนียมประเพณีอันนั้นมันไม่มีอยู่นะ มันมีอยู่ แต่คนไม่ปฏิบัติตามธรรมเนียมตามประเพณีนั้น มันก็เลยสาบสูญไปหมด ในธรรมเนียมในประเพณีต่างๆนั้น แล้วมันต้องทำความเข้าใจกัน ในการทำงานก็เหมือนกัน งานมันเสร็จหรืองานมันไม่เสร็จ งานมันไม่เสร็จนี่จะทำยังไงกับงาน แต่มันมี เวลาไหนเขาทำอะไร เวลาไหนเขาทำอะไร ต้องทำตามกาลตามเวลา โบราณเขาถึงบอกว่ารู้จัก กาลเทศะ เราพูดแค่นั้น รู้จักกาล รู้จักเวลา รู้จักบุคคล รู้จักสถานที่นั่น ควรจะทำยังไงในสถานที่นั้นๆ ควรจะให้ความเคารพนบน้อมแค่ไหน ในธรรมเนียมในประเพณีอันนั้น พูดถึงการทำปฏิบัติ ความเข้าใจของคนในยุคปัจจุบัน ภาษาที่ใช้กันมาเมื่อ 2,000 ปีก่อน ในภาษาที่เราใช้กันมาเมื่อ 2,000 ปีก่อน แล้วมาให้มันเข้าใจในปัจจุบัน คนในยุคปัจจุบัน ก็เลยเข้าใจไปอีกอย่าง ถ้าเราเข้าใจคำว่ารูปังอนิจจัง เข้าใจว่ารูปเป็นของที่ไม่เที่ยง แล้วก็มีการตั้งอยู่แปรปรวนในที่สุด สลายในที่สุด ถ้าเราเข้าใจว่ารูปของเรานี่เป็นของที่ไม่เที่ยง เราจะมายึดมั่นถือมั่น เราจะมาให้ความสำคัญมั่นหมายกับมัน ผู้เจ้าพูดเมื่อ 2,000 ปีก่อน ว่ารูปนี้เป็นของที่ไม่เที่ยง เรา มาเฝ้าสังเกตดูที่คน มีไหมคนที่อายุ 2,000 ปี มีไหมคนอายุ 200 ปี 500 ปี 500 ปี หรือ 1,000 ปี มีแค่100 ปีนี่ ยังหาดูยาก คนอายุ100 ปีก็ยังหาดูยาก ฉะนั้นคำพูดของผู้เจ้าพูดว่ารูปังอนิจจัง รูปเป็นของที่ไม่เที่ยง มันจริงไหม เราเห็นตามความเป็นจริงอันนั้นไหม ถ้าเราเห็นตามความเป็นจริงอันนั้นตัว อุปทาน ในความยึดมั่นถือมั่นในรูป มันก็ควรจะคลายออกไปบ้าง ตัวทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสมันก็ควรจะคลายออกไปบ้าง แต่อันนี้มันไม่เคยคลายออกไปเลย มันเห็นเป็นอย่างนั้นก็เห็นเป็นอย่างนั้นอยู่อย่างนั้น เราก็รู้ว่าเป็นของที่ไม่เที่ยงแต่ว่าเราไปยึด เราไปให้ความสำคัญที่ว่าตัวสมุทัย เข้าไปยึด ในรูปนั้น จากนั้นพระเจ้าพูดกรรมฐานห้า ก็ในรูปอันนี้ ในกรรมฐานห้า คือผมขนเล็บฟันหนังให้เห็นตามความเป็นจริง จะเห็นตามความเป็นจริงยังไง ถึงได้ว่าเห็นตามความเป็นจริง ลองไม่อาบน้ำ ลองไม่สระผม ลองไม่ชำระกายดู มันจะเป็นยังไง นั่น ก็เห็นตามความเป็นจริงไหมมัน เราเพียงแต่ตั้งสมุฏฐาน หรือตั้งข้อสังเกตดูสมมุติว่าทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ แล้วอาการของรูปนี่มันจะเป็นยังไง ถ้าเราทำอย่างนู้นถ้าเราทำอย่างนี้ถ้าเราคิดอย่างนี้ แล้วมันจริงหรือไม่จริงในคำสั่งสอนของพระเจ้า ไม่ต้องไปคิดมากคิดแค่นี้ ตัวทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสมันก็จะเบาบางลงไปบ้าง ถ้าเราเห็นว่ารูปมันเป็นของที่ไม่เที่ยง ฉะนั้น เรามาไข้ควรมาไต่ตอง มาพิจารณา มาทำงาน ในด้านสมถกรรมฐาน เราก็มาทำงานของเราเถอะ ฉะนั้นถ้าเรามาทำงานของเราอย่างนี้แล้ว เราจะเข้าใจตามความเป็นจริงนี้เลย เพราะมันไม่มีตัวที่จะเข้ามา ปิดบังจิตใจของเรา ทุกวันนี้ตัวทิฏฐิตัวมานะตัวอาสวะตัวกิเลส มันเข้ามาปิดบังจิตใจของเรา ไม่ให้เห็นตามความเป็นจริงอันนี้ เราดูโดยทั่วไปที่ป่ะนี่มันจริงไหม คนที่เกิดมาในโลก ถ้าว่ามันเที่ยง มันก็ต้องมีคนอายุ1,000 ปี 2,000 ปีให้เราเห็นบ้างสิ หรือ500 ปี ให้เราเห็นบ้างสิมีไหม200 ปี ในสมัยก่อนมีอยู่หรอก120 ปี ในสมัยพระเจ้าทรงพระชนอยู่นั้นมีอายุมากที่สุด ก็คือ160 ปี พระภากุละมีองค์เดียว ที่อายุ160 ปี บวชตอนอายุ80 ปี แล้วอยู่ไปอีก80 ปี ก็เป็น160 ปี มีองค์เดียว นอกจากนั้นก็120มี อย่าง พระโมคคัลลานะพระสารีบุตรนี่ก็อายุ120เกิดก่อนพระเจ้า พระอัญญาโกณฑัญญะนี่ ก็เกิดก่อนพระเจ้า หลังจากได้เป็นพระอรหันตสาวกแล้วพระอัญญาโกณฑัญญะอยู่มาอีก12 ปี ก็อายุครบ120ตอนได้ฟังเทศน์ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร พระอัญญาโกณฑัญญะอายุ108 ปี108 ปีหลังจากผู้เจ้าส่งออกประกาศพระศาสนา พระอัญญาโกณฑัญญะก็เข้าไปอยู่ในป่าหิมวัน อยู่กับบริวารคือช้างตระกูลอุโบสถนะ พออายุครบ120 ปีก็ออกมาลาผู้เจ้าตามธรรมเนียมตามประเพณีปฏิบัติ แล้วก็แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ให้ผู้เจ้าดู ว่าปฐมสาวกองค์แรก จะปรินิพพาน ก็มีอยู่แค่นั้นนั่น อายุ120 ปี อย่างทุกวันนี้คนอายุ120 ปีมีให้ดูไหม ฉะนั้นถึงว่าผู้ปฏิบัติ เราจะทำความเข้าใจยังไงกับคำว่ารูปังอนิจจัง รูปเป็นของที่ไม่เที่ยง เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เป็นของที่ไม่เที่ยงเหมือนกันทั้งหมดนะ ฉะนั้นเราจะหวังอะไร ในรูปอันนี้ นี่ผู้เจ้าพูดอย่างนั้น ฉะนั้นพวกเรากลับมาทำความเข้าใจง่ายๆดู ไม่ต้องไปวิขารในให้มันกว้างขวางพิสดารออกไปมากมาย สังเขปนัยเข้ามา ว่าเรานี่แหละเป็นตัวจับจองป่าช้า ที่จะต้องเกิดต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายอีกช้านาน ถ้าหากเราวางอันนี้ไม่ได้ วางตัวสมุทัยไม่ได้ เราก็จะเป็นคนไปจับจองป่าช้าอีก มันจะเกิดความ สุขที่ตรงไหน ไม่มีเลยความสุขในโลกมนุษย์ มีแต่ความ เอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกันอยู่สัตว์โลกอยู่ด้วยการแข่งแย่งสมบัติซึ่งกันและกันอยู่อย่างนั้น ไม่เคยมี ผู้เจ้าบอกว่าคนที่มีความโลภความโกรธความหลง ยังมีอยู่ในโลกก็คือเกิดศึกสงครามกันอยู่ในโลกนี้ แย่งสิ่งผลประโยชน์ซึ่งกันและกันอยู่อย่างนั้นนี่คือ สัตว์โลกเป็นอยู่อย่างนี้ เราก็เป็นเหยื่อของสัตว์โลกนั้น ไม่ได้เป็นอะไรเลย เราก็เป็นลูกหาบของสัตว์โลกเขาไป นั่น ฉะนั้นถึงว่าผู้ปฏิบัติให้ทำความเข้าใจกับตัวเองให้มาก ในโอกาสและเวลาที่เรามีอยู่ แล้วเราจะทำยังไงที่เราจะเข้าใจตามธรรมะ คำสั่งสอนของผู้เจ้า เราลองมาสังเกตดูวันเดียวเท่านั้น เราได้เข้าใจไหมคำว่ารูปังอนิจจัง รูปเป็นของที่ไม่เที่ยง เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันเป็นของที่อยู่ในรูปนี้เหมือนกัน นั่นมันก็ไม่เที่ยงด้วยกัน ดังนั้นเรามาทำความเข้าใจแค่นี้ตัวอุปทาน หรือตัวทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสมันก็ควรจะถอยออกไปบ้าง ให้เราพอมีเวลาได้หายใจบ้าง ทุกวันนี้เราไม่ได้มีเวลาที่จะได้หายใจเลยนะ ถูกทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสมันบีบบังคับเราอยู่ตลอดเวลา ให้เราเป็นอย่างนู้นให้เราทำอย่างนี้อยู่อย่างนั้น พอเราอยู่ใต้อำนาจของทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส เราไม่มีเวลาแม้กระทั่งจะหายใจเลย ฉะนั้นถึงว่าผู้ปฏิบัติ จะต้องทำความเข้าใจกับตัวของตัวเอง ไม่มีใครนะที่จะมาทำแทนเราได้ ไม่มีใครที่จะมาตกนรกหมกไหม้แทนเรา ไม่มีใครที่จะมาไปเที่ยวโลกพรหมโลกนิพพานแทนเรา นอกจากตัวของเราเท่านั้นที่จะทำทางไป ที่จะขึ้นไปในทางที่ฝ่ายสูงก็ฝ่ายต่ำ เราไม่ไปฝ่ายสูงก็ไปฝ่ายต่ำ มีอยู่แค่นั้น
ขอเชิญทุกท่านร่วมกิจกรรม สวดพระพุทธมนต์เนื่องในวันนวมินทรมหาราช วันจันทร์ที่ 13 ตุลาคม 2568 เวลา 14 นาฬิกา ณ อาคารเวฬุวันคิลานุปัฏฐาก ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ขอเชิญทุกท่าน ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ณ วัดสาขาของหลวงปู่สาครธรรมวุโธ ประจำปี 2568 ดังนี้ค่ะ วันที่ 10-11 ตุลาคม 2568 วัดป่าพิสิทธินากอก จังหวัดน่าน วันที่ 11-12 ตุลาคม 2568 วัดป่ามณีการ จังหวัดนนทบุรี วันที่ 17-18 ตุลาคม 2568 วัดป่ากุลสุวรรณ จังหวัดกาญจนบุรี วันที่ 22-23 ตุลาคม 2568 วัดจิตมงคล จังหวัดราชบุรี วันที่ 25-26 ตุลาคม 2568 วัดสวนป่าสิริธโร จังหวัดนครราชสีมา วันที่ 1-2 พฤศจิกายน 2568 วัดเวฬุวันและวัดป่าแก้วกุลเจริญ จังหวัดกาญจนบุรี แล้วพบกันนะคะ ร่วมทำบุญถวายปัจจัยสนับสนุน โครงการของหลวงปู่สาคร ธรรมวุโธได้ที่ ธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี 718 0 317 07 1